ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมทุกคนเนี่ย มาเล่นแบบ Pattaya Beach นั่นเองครับทุกคน โอเคเราจะเป็นไงก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวรอบเมืองพัทยากันนะครับทุกคนนะซึ่งตอนเนี้ยผมมีเงินอยู่ทั้งหมด12 บาทนะครับคุณผู้ชมนะ12 บาทก็ เอาตรงๆ12 บาทมันก็ซื้ออะไรไม่ได้หรอก แต่เราจะมาดูอย่างแรกก่อนนะคุณผู้ชมนะนี่มีคนนี้ด้วย เราต้องจ่ายเงินทั้งหมด15 บาทซึ่งตอนนี้เราแค่12 บาทนะครับ อันนี้เป็น VIP ทุกคนเราขอไม่ซื้อดีกว่า อันนี้ทุกคน เป็นเรือทุกคนแต่ว่าเงินเราไม่ถึง ก็ยังซื้อไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือต้องหาเงินเพิ่มก่อน โอเคมานะครับทุกคน เราต้องเข้าไปทำงานในร้านนี้หรือเปล่าเพื่อที่จะมาหาเงิน อ๋อประตูอยู่นี่ โอ้โห คือเราสามารถที่จะซื้อได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะซื้อโค้กได้แล้วก็ซื้อเฟรนช์ฟรายได้นะครับ ซื้อโค้ก โค้กมีสองที่ คือเราสามารถขายด้วยเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ manager เราก็สามารถมาขายได้นะ เผื่อมีคนมาอะไรประมาณเนี้ย แต่ประเด็นคือไม่มีคนมายังไง งั้นขอออกไปดีกว่า อ้าวทำไมคนทำไมตัวผมเป็นอย่างเนี้ย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันค้างอ่ะทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นถังขยะแล้วทุกคนมีถังขยะทั่วไปถังขยะเคมีถังขยะอะไรต่างๆแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้เงินเราสามารถที่จะซื้อได้แล้วทุกคนมาซื้อได้ดีกว่าเนาะ จ่ายเงินเข้าไปเลย เราจะทำการตกปลาครับทุกคน ว่าแต่ต้องกดตรงตัวปลาใช่ไหมมันถึงจะ ตกได้ต้องตกตัวปลาแหละครับคุณผู้ชม ทำไมมันติดอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยมันติดอย่างนั้นน่ะ สงสัยต้องลงไปแล้วสินะ ต้องไปหาปลาก่อน <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาทำที่หลังแล้วกันเนาะทุกคนโอเคอย่างต่อไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ ตรงนู้นดีกว่า อันนี้สมมติจะเป็นโกดังหรือเปล่า เราเข้ามาเลยกันดีกว่านะทุกคน โอเคตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลา9โมงแล้วทุกคนยังเช้าอยู่ มอ ตอนนี้เงินมา78บาทนะทุกคนก็ เยอะอยู่แหละ โอเค มอคืออะไรวะจำไม่ได้เหมือนกัน โอเคทุกคนมาครับ ตรงนู้นเนาะ ตรงที่เราไม่เคยไป จริงๆมันน่าจะมีรถนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่มีรถเนี่ยโอ้โหดูตัวเราสิขาวมากๆเลยว่ะ โอ้โห มันตรงกลางเลยแหละคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันดีกว่า ถ้าเรามีรถนะเราคงน่าจะซิ่งได้เลยแหละแต่ว่าไม่มีรถเนี่ย hoverboard เนาะสเก็ตบอร์ดดิ พัทยาซิตี้ทรายไม่ว่ะ ปลายเปล่าพวกทรายคือปลายใช่ไหม ทางข้างหน้ารู้สึกเหมือนจะมี ไปข่าวสารมั้งเขาแจ้งแบบโฆษณาต่างๆน่าจะประมาณนั้นแหละมั้งนะทุกคนโอเค ตรงนู้นเนาะข้างหน้าเราเดี๋ยวเราลองไปสำรวจกันบ้างซิว่ามันมีหรือมันมีอะไรอยู่บ้าง ลิฟต์มาทุกคนแต่รู้สึกว่าลิฟต์อาจจะพังแล้วนะครับทุกคน คงใช้งานไม่ได้แล้วแหละ มันเก่าด้วยมั้ง แต่ว่ารู้สึกว่าลิฟต์นี้อาจจะใช้ได้นะทุกคน เดี๋ยวลองกดดูซิว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าเราจะขึ้นไปชั้น2แล้วครับ มันมีอยู่ทั้งหมด2ลิฟต์อะทุกคนแต่คิดว่าน่าจะยังใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวลองกดดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราก็จะไป สถานที่อื่นต่อนะทุกคน คงจะไม่ได้นะครับลิฟต์ไอ้ลิฟต์น่าจะพังแหละโอ้ยพูดติดกันทำไมเนี่ย ลิฟต์มันพังเนี่ยทุกคน โอเคทางต่อไปรู้สึกว่าเหมือนจะให้เราเนี่ยไปตรงนู้นแล้วทุกคนโอเคตามนู้นแหละทางนู้นแหละ นี่ไงทุกคน แต่ว่า นึกว่าเป็นแบบ ทะเลสระว่ายน้ำอะไรประมาณนั้น ไม่ใช่หรอกทุกคน อันนี้รู้สึกว่าเราจะเดินมาประมาณนึงแล้วนะแต่เหมือนเราจะเจออยู่ไม่กี่อย่างเองมั้ง ดูดิขนาดเราเดินไปเฉยๆเราได้เงินเข้ามาใช้อ่ะ แต่ก็ดีนะทุกคนไม่ต้องทำงานเยอะ แค่แบบว่าเดินไปเฉยๆเราก็ได้เงินแล้ว ได้มาแล้ว200กว่าบาทโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมเนี่ย <laughs> แค่เดินเฉยๆก็ได้เงินแล้วอ่ะ ตอนนี้คือเราคนเดียวนะทุกคน อะไรเนี่ย Department Mall ลนและโดนัลก็คือแมคโดนัลด์แหละคุณผู้ชม เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมก่อนเนาะ รีเซ็ตก่อนเลยละกัน จะได้แบบว่าเริ่มใหม่ โอเคทุกคนตอนนี้กลับมาแล้วทุกคน โอเค เมื่อกี้เนี่ยคือต้องเข้าเกมใหม่เนาะทุกคน แล้วถึงมันถึงจะกลับมาได้แล้วทุกคน นี่ทุกคนเราสามารถที่จะเข้ามาทางนี้ได้แล้วเหมือนกันเนาะจริงๆก็เป็นทางเดิมแหละทุกคน ปุ่มบวกก็จะเป็นแบบว่า อ๋อ เชิญเพื่อนเข้ามาได้ ขอไม่เชิญดีกว่า โอเคครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องพวกหัวใจต่างๆเนาะทุกคนประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้ละ เนี่ยตอนหลังนะที่เขาให้มาเล่นแบบนี้เนี่ย เพราะว่า เขาต้องการให้เราตกปลา น่าใช่ทุกคน อันนี้ อ่ะ ไหนลองซื้อดิ มันจะเป็นยังไง โอ้นี่ไงเรือ มานั่งเรือดีกว่าเราในเมื่อเราก็สำรวจทุกที่อะเนาะทุกคน จริงๆทุกที่แหละ ขับไปแล้วทุกคน นี่ ทางนู้นเหมือนยังไม่เคยไปนะทุกคน แต่เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันเนาะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นทางมันไม่ค่อยมีอะไรนะตรงนั้นอะ อยู่ไม่กี่อย่าง เดี๋ยวถ้าเราเจออะไรที่เราต้องการเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน เฮ้ย ไหนขอลองสำรวจหน่อยแล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไง เหมือนก็งั้นนะ เป็นอนุสาวรีย์นะครับทุกคน ไม่ค่อยมีอะไรมากตรงนี้นะครับทุกคน มานั่งต่อ เดี๋ยวเราลองขับไปอีกทางแล้วกันเนาะทุกคน เผื่อเราจะเจออะไรมากกว่านี้ มาทุกคนมา ข้างหน้าเราเนี่ยเหมือนจะมี อะไรวะ ไม่แน่ใจกันว่าคืออะไรวะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเราขับผ่านมาแล้วอะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย อย่าตกแมปนะ มันยิ่งต้องเข้าแมปใหม่อยู่ คือมันไม่สามารถที่จะได้มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน แต่อะไรอะ 20 เกนอสหรอ หรือว่ากิโล 20 เคนอสนี่คือยังไงอะ 20 กิโลใช่ไหม น่าจะความหมายนะครับคุณผู้ชม แต่ดูแล้วเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะคุณผู้ชมทางนี้อะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนเท่านี้แหละทุกคนก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ แต่ก็ แต่หลักๆนะที่มันมีแบบนี้ก็คือ มีให้เราตกปลา มีให้เราเนี่ยไปทำงานที่แมคโดนัลล์ ร้านแมคโดนัลล์อ่ะแล้ว ที่แบบขายเฟรนช์ฟรายขายโค้กประมาณเนี่ยทุกคน แล้วก็มีตกปลาทุกคน มีตกปลา มีนั่งเรือ มี ขายของ ประมาณนี้ทุกคนก็มีอยู่แค่นี้แหละทุกคน ถ้าเกิดเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็คือเหมือนเราจะได้เงินด้วยเนาะทุกคน ประมาณ ก็ไม่รู้กับคุณผู้ชมแต่ว่าก็ได้เยอะอยู่อะถ้าเกิดเราเดินไปเรื่อยๆมั้ง โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ